วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Spider-Man ของจักรวาลมาเวลหรือจักรวาล MCU เวอร์ชั่น Tom Holland ก็ขอเข้าเรื่องกันเลย ผมจะพูดถึงทั้งสามภาค แต่ขอพูดถึงภาคแรกก่อน ภาคแรกเนี่ย ผมชอบมากๆเลย มันได้อารมณ์แบบวัยรุ่น บ้านๆดี อย่างปีเตอร์เนี่ย คือถ้ามันไม่มีพลังพิเศษ มันจะแค่เด็กน้อยเด็กเนิร์ดหรือออกจะเป็นแนวโอตาคุคนหนึ่งใช่ไหม ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะนิยามกันยังไงในโลกความเป็นจริงอะแต่ผมชอบตรงที่ว่าไอ้ปีเตอร์เนี่ย มันไม่ได้หงอย มันไม่ได้ซึม ถึงแบบเอออยู่โรงเรียนจะโดนล้อบ้าง โดนบูลลี่บ้างอะไรเงี้ยเออ แต่คือมันก็ยังมีเพื่อนดีๆ อย่างอย่างผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไง ไอ้คนอ้วนๆนะนะ มันชื่ออะไรชื่อไอ้ไอ้เนทเออไอ้เนทเออ นั่นน่ะ และแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ไงปีเตอร์มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ มันมีพลังพิเศษ มันแค่แบบยอมโดนแบบเพื่อนกวนตีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังใช้ชีวิตได้อยู่ ผมรู้สึกว่ามันมันสุดยอดไปเลยนะ คือมันแบบยังไงดีอะเหมือนมันมีองค์กรร้ายกำลังจะคืบคลานเข้ามา แต่ก็ยังไม่ใช่องค์กรที่ใหญ่อะไรมาก และไอ้ปีเตอร์ก็ใช้ชีวิตบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย คือผมผมชอบหมดเลย ชอบตรงที่ว่ามันได้ความบ้านๆ แต่ที่ผมไม่ชอบคือ เฮ้ยทำไมฉากสู้มึงเป็นอย่างนั้นนะผมว่าฉากสู้มันแย่มากเลยนะ คือใน Civil War เนี่ย ผมว่า Spider-Man คนค่อนข้างจะเก่งเลย แต่พอเป็นในภาคแรกเนี่ยไอ้มันชื่ออะไรนะ Home Homecoming ใช่ปะเออ รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเก่งจริงๆ Spider-Man ไม่เก่งไม่ว่านะ แต่มันควรสู้ดีๆกว่านี้ รู้สึกฉากสู้นี่คือไม่ได้เลย ส่วนในภาคสองเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมชอบไม่ชอบนะ แต่ความสนุกเนี่ยมันมันเต็มร้อยเลยเว้ย คือภาพอะไรเนี่ยสวยมากๆ สู้กันมันมากๆ เนื้อเรื่องสเกลอะไรคือดีมากๆ แต่คืออันเนี้ยมันค่อนข้างจะยกระดับไปแนวๆแบบเหตุการณ์เริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว มันจะไม่ค่อยได้ความแบบบ้านๆและอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฉากสู้ผมว่าอันเนี้ยคือคือคือทำดีเลยนะ และไอตัวอะไรไอตัวที่ใช้ภาพหลอนนั่นนะผมว่าก็ถือว่าตีความมาเป็นเวอร์ชั่นหนังเวอร์ชัน live action ได้ดี ส่วนภาคสามเนี่ย ผมชอบทั้งหมด ผมชอบทุกตรง อันนี้คือ Spider-Man เทพแล้ว ฉากสู้โหดจัดแล้ว แต่ที่ผมไม่ชอบคือ เฮ้ย ผมว่าเรื่องมันน่าจะเล่นให้ตึงตึงแบบขั้นสุดได้หรือเปล่า ไม่ชอบตอนที่แรกๆเนี่ยมันเอาตัวร้ายหลายๆตัวมาหา มันมันมันจะต้องแบบตึงๆโหดๆหน่อยหรือเปล่า ผมเลยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็ไปสุดนะ มันก็สนุกนะ เสียแค่ตอนแรกๆมันเอาตัวร้ายมาหา ถ้าไม่เอาตัวร้ายมาหามาแบบมาพูดกันตลกตลกมันน่าจะตึงกว่านี้